สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูเปิ้ลพาเด็กๆมาฝึกทำสิ่งประดิษฐ์กันนะคะ สิ่งประดิษฐ์ที่เห็นนะคะ เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ได้จากธรรมชาติค่ะเด็กๆ เด็กๆสังเกตนะคะว่าถ้าเกิดเด็กๆทำสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ขึ้นมา เด็กๆก็สามารถนำไปเล่นก็ได้ นำไปใช้ ก็ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งของหลายอย่างเด็กๆก็เอาสิ่งของใกล้ตัวมาประยุกต์ใช้นะคะ เพราะฉะนั้นเราไปเรียนกันดีกว่าว่าเราจะมี อะไรบ้างที่คุณครูอยากให้เด็กๆเนี่ย ใช้ประดิษฐ์กันบ้าง สิ่งแรกนะคะก็คือเรานำก้นขวดน้ำอัดลมค่ะ นำมาเจาะนะคะ เจาะก้นบริเวณก้นแล้วก็เอาโลหะแท่งกลมใส่เข้าไป เราสามารถที่จะนำมาใส่เครื่องประดับต่างๆได้ เรียกว่าชั้นใส่เครื่องประดับนั่นเองค่ะเด็กๆ นี่ก็เหมือนกันนะคะ เด็กๆ เพราะว่า ขวดน้ำอัดลมนี้นะคะ คุณครูก็ตัดเอาส่วนก้นนะคะ แล้วก็ส่วนหัวนะคะ ส่วนปากนะคะ ส่วนท่อนบนและท่อนล่าง เพราะฉะนั้นพอคุณครู ตัดออกมาเสร็จแล้ว คุณครูก็ทำการเจาะรูนะคะ ให้ได้ตามภาพค่ะ เราก็นำมาทำเป็นที่ใส่แปรงสีฟันค่ะ ต่อไปนะคะ หมูนั่นเองค่ะ หมูออมสิน เราเนี่ยก็คือจะทำกระปุกออมสินลูกหมู เราก็จะมีขวดน้ำขนาดเล็กค่ะ เติม ขาลูกหมูเข้าไปนะคะ แล้วก็นำกระดาษสีมาติดให้มันสวยงาม เพื่อให้เราเอาไปตั้งบริเวณไหนแล้ว มันก็กลายเป็นส่วนที่เป็นกระปุกไว้ออม และก็ไว้ตกแต่งบ้านได้ด้วยนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ ต่อไปคุณครูก็ทำกระปุกใส่ดินสอ หรือ เหรียญนั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะ เอาก้นขวดน้ำอัดลมค่ะ แล้วก็มีซิป คุณครูก็เอามา เชื่อมติดกันโดยการใช้กาวร้อนนะคะ เชื่อมติดกันทั้งสองด้านเข้าด้วยกัน แล้วก็ใช้ซิปนี้นะคะ เป็นตัวปิดค่ะ เราก็สามารถทำให้ได้กระปุกใส่ดินสอสีหรือดินสอไม้ปกติ หรือเป็นกระปุกใส่เหรียญก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ ขวดน้ำนะคะ ฝาเมื่อมีฝานะคะ เราก็นำฝาขวดน้ำเก็บเอาไว้ เรามา ทำเป็นที่ใส่ของเบตเตอร์เรดค่ะ สังเกตไหมคะว่าฝาขวดน้ำจะติดกันได้ เราก็จะใช้กาวร้อนมาเชื่อมต่อแต่ละฝาเข้าด้วยกัน เราก็จะนำสิ่งของที่ต้องการใส่ เราก็จะมาใส่ในภาชนะใบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะนำสิ่งของใกล้ตัวมาทำเครื่องบินจิ๋ว เด็กๆหลายๆคนบอกว่าการประดิษฐ์ ของเล่นใช้เอง จะสนุกอย่างนี้นี่เอง ก็คือเป็นไม้หนีบผ้า ก็คือทำจากไม้แล้วก็ไม้ไอติมนะคะ เราก็มา เชื่อมต่อกันด้วยกาวร้อนค่ะ มันก็จะทำให้กลายเป็นเครื่องบินที่สวยงาม เด็กๆก็สามารถนำไป วิ่งเล่นกันได้นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นของใกล้ตัวเลยค่ะ หลอดเลี้ยงลูกบอล เด็กๆสังเกตนะคะ หลอดเหล่านี้หาได้ง่ายมาก เพราะว่าเด็กๆก็จะซื้อน้ำหวานมาดื่มนะคะ เพราะฉะนั้นหลอดเหล่านี้มันจะมีมีลักษณะโค้งงอ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็สามารถที่จะนำมาตกแต่ง ให้มันสวยงามได้ แต่ต้องการให้ ปลายนี้นะคะ ส่วนปลายเนี่ยค่ะตัดออก แล้วก็เพิ่มพื้นที่ให้มันกว้างขึ้น แล้วเราก็ใช้ฟอยล์อลูมิเนียมนะคะ ปั้นเป็นรูปกลมๆ แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วเราก็เป่า ถ้าเกิด ก้อนอลูมิเนียมกลมๆนี้นะคะ ลอยขึ้น แล้วก็ลอยไปฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่า เรามีการแข่งขันกันด้วยนะคะ เด็กๆ น่าเล่นด้วยล่ะ ต่อไปค่ะ เด็กๆผู้ชายคงจะชอบนะคะ เพราะมีฝาขวดน้ำขนาดใหญ่และฝาขวดน้ำขนาดเล็ก ขนาดเล็กค่ะ ขออภัยค่ะ แล้วก็เราเรียกการทำงานชนิดนี้ว่ารถพลังยางนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้มีฝาขนาดใหญ่และฝาขนาดเล็ก นำไม้มาเจาะ รูใส่เข้าไปให้เป็นล้อนะคะ แล้วก็มียางผูกรัดติดเข้าไว้ มันก็จะเคลื่อนที่โดยการใช้พลังยางนั่นเองค่ะ ลองทำดูนะคะ เด็กๆไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย อ่า เรามาต่อกันดีกว่านะคะ เพราะว่าคลิปวิดีโอนี้คุณครูก็ค่อยไปสอนในคาบเรียนกันดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเกิดให้เด็กๆดูในเวลานี้ มันจะใช้เวลานานมากนะคะ คลิปนี้คุณครูเปิ้ลก็ ลาไปก่อนนะคะ เราก็จะเจอกันใหม่ในคลิปที่ ยี่สิบสอง ค่ะเด็กๆ ฝากไว้นิดนึง นี่คือกะลามะพร้าว คุณครูก็เคยทำเล่นนะคะ ผูกเชือกเอาไว้แล้วก็ เดินด้วยกะลามะพร้าว เป็นการเล่นแบบไทยๆสมัยโบราณ เราสามารถใช้ เล่นได้โดยที่ไม่ต้องซื้อ ซื้อมาให้สิ้นเปลืองนะคะ วันนี้คุณครูเปิ้ลลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ